โอ้คือได้เงินหลายแท้หัวหน้า
บ่เป็นธรรมดาเนาะ บ่เป็นส่ำใดส่ำหนึ่งเด้
ปาด มาเลยเว้ย เป็นหยัง
ข่อยห้องลงแม่บางหัน ข่อยบ่คิดว่ามันว่าแบบสิเป็นนะ คือแบบ
โอ้ยบ่เป็นหยัง
เป็นจังใดเป็นจังใจคือไห้
มาบ้านเจ้าของ
เซอร์ไพรส์เนี่ยเซอร์ไพรส์เนี่ยพี่เปาทำเซอร์ไพรส์เลยกับพี่ฟุก
อ่า
ตั้งใจมาก เมื่อกี้นี่ตัวน้องว่าเฮ็ดให้ไอ้ฟุก
อ่า
ว่าได้คิดว่าเฮ็ดให้น้องพี่น้อง
อ่า
โอ้ยให้เลย ปลาบปลื้มมากเพราะมาแสดงบ้านเขาให้ ดีใจปะเนี่ย คิดว่าอยากเขาสิได้ร้านปะนี่มั้ง
วันนี้กะว่าสิแบบมายามมาเยี่ยม
อยากคือบ่คิดว่าสิได้ปะนี่เนาะ
อ่า
ครับ อันนี้คือได้จากไลฟ์สดพี่เปานะครับ คือแม่แอน
อ่า
พี่สาวจาก USA พี่สาวที่เขาไปกิน
อ๋อ
อยู่
อ๋อ
แล้วก็ให้มาให้ฝากให้พี่ฟุ๊กด้วยพี่กดด้วยพี่เปียวด้วย
โอ้
ใช่ คนละ 1,000 แล้วก็มี ของคุณแม่ดวงพร
อ่า แม่ประสบโชค
แล้วก็ วาดีรีสอร์ทอันคือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพี่เปารีบทำมากกลัวมันไม่ทันน้อง
ครับย่านมันบ่ทัน
อันนี้เห็นบ่ที่บอกว่า
แม่
อันต้องมาเป่ามาแต่งหน้ามาแล้วต้องมาเย็บมาลัยไอ้ฟุ๊ก
อ่า
จริงเป็นมาลัยของพี่ฟุ๊กจริงแต่พี่ฟุ๊กอ่ะคือแม่ตั๊กฝากให้พี่ฟุ๊กมาทำให้น้องก้อง
ใช่
พี่เปาเป็นคนทำ เออให้มา ให้เลย ให้
โอ้ย
เอาข้างล่างกันว่า เอาถอดก่อนก็ได้ มันถอด มันถอด ถอดก่อน
อืม
มาบ้านเจ้าของ มาบ้านเจ้าของแบบว่า ว่าจะว่าผิดพลาด มันถอดดีๆเนาะ
เออบ่เป็นหยัง
อดเอา เรื่องเนี้ยแตกเลย
เออ
ดีใจกับน้องก้องด้วยนะครับ เชื่อไหมว่ามาลัยพวงเนี้ยแม่ตั๊กฝากมาตั้งแต่
เป็นเดือนแล้วเด้บ่แม่นเป็นเดือนแล้วบ่
ก้องมา ขึ้นมืออยู่บ้าน
ขึ้นมือนั่นแหละ
ฝากมือนั่นมา เรา ก็เลยคิดว่าน้องสิได้มาอีก
อ่า
นั่นตั้งใจมาแล้วก็
แม่น
แม่ว่า น้องก้อง
แม่นแล้ว
แม่เราว่าอุ้ยแม่มาเปิ้ลขนาดนี้ตัวน้อยนี่
อ่า
มีไห้นี่น่ะเพิ่นอยากแม่อยากเห็นคนไห้เด้
อ่า
แม่ตาบอกว่าอยากเห็นคนไห้เด้ว่ะ
อ่า
เนี่ยอันนี้พี่เปารีบทำ แต่งนายเพิ่นเสร็จแล้วไก่เพิ่นมายัดเงินซอย
แมน
แล้วก็ตัวว่าเป็นมาลัยของพี่ฟุก
แมน
แต่พี่เปาก็ต้องฝากมาเฮ็ดเนี่ย จริงๆอ่ะมาลัยพี่ฟุกอ่ะทำตอนไหนก็ได้ เพราะว่าตอนขึ้นไทยลาก็ได้
ใช่
แต่อันนี้เฮ็ดเซอร์ไพรส์เพิ่นพี่น้องก็เลยเฝ้านิดนึง
แมน
นะ คือแบบนี่คิดว่าเป็นของเจ้าของเนี่ย
บ่ได้คิดเลยคิด
ไม่ได้คิดว่าของไอ้พวก
ตายใจ บอกตายใจเลย
ฝากนะอ๋อแล้วก็ขอบคุณนะ แม่นายกลำไย 3,000 บาท
<laughs> นี่ นายกลำไยครับผมโอ้โห มาแล้ว
ก็ได้ถ่ายรูปด้วยนี่
อ่า
ก็ได้ถ่ายรูปเดี๋ยว ต้องถ่ายรูปบอ ก็ถ่าย เดี๋ยวก่อนมาเนี่ยเอาไปฟัง ไอ้พวกถ่ายให้พวกถ่ายให้ เอาไป
อ่ะ
ถ่ายเป็นพี่เนี่ยเอาพี่จับ ได้มันเห็นไฟ อย่านะเนี่ย
นี่ครับผม
อันนี้ถ่ายหน่อยพี่บาสถ่ายหน่อยพี่บาสถ่ายหน่อย ทำไม
<laughs>
ยินดีกับน้องนะครับยินดีกับน้องนะครับ ไปเขายางไปเต้นมันห่อน
เออไปมันฮ้อน ไป
ยางไปหาพ่อโจดู
ภารกิจ เรียบร้อยแล้วยังไปหาพ่อโจวันนี้
ยางไปหาพ่อโจยางไปหาพ่อโจ
เดินไปหาพ่อโจ
ไปกราบขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นได้เฮ็ดมีเวทียืน
<coughs> อ่า
เขาบ่มีเวทีตรงนี้ยืนเขาก็บ่มีตรงนี้
แมน
เราก็ไม่มีพวกสิ่งเหล่านี้นะไป ยางไป
นี่ไปขอบคุณพ่อโจนะครับ
ไห้ลงมาเวทีไห้ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ดีแล้วเพิ่นตื่นเต้นเพิ่นก็เลยแบบ ก็เลยให้ถ่ายปั๊บปกไว้หน่อยพี่
อืม
ตื่นเต้นได้ให้ อันนี้พี่เปากับเฮ็ดเซอร์ไพรส์อันแม่เพิ่นโอนมาให้ตั้งแต่มืออยู่ปีใหม่ แต่หัวก็ได้เฮ็ดให้ เซอร์ไพรส์
ไม่เป็นไรไม่ได้เป็นเวทีโดน
ครับเพราะเราตื่นเต้นแบบว่า
ตื่นเต้น
ตั้งหน้าตั้งตาต้องสอบแต่ลำเพิ่นสอบหลายจนแบบว่า เจอแบบ เพลงเขาไปเลยสิ จากที่พอ มาจบบอก
ศรีสะเกษ
หลาย
เพชร
ตั้งใจลูกตั้งใจ คนเรามันผิดพลาดกันได้ไม่เป็นไร แต่ว่าหน้าเวทีเสียงดีมากเลย
อืม
แม่ที่ออกไปแพงเงินได้ยินชัด เสียงดีเลย แต่ว่าเสียงสังวาสหมอลำสมัยเก่าแหม สมัยหน่อย เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นอีกสำเนียงหนึ่ง หลังจากที่ฟังพ่ออาทิตย์แล้วก็มาฟังเวอร์ชันกล้อง
อืม
บ่ได้ผิดพลาดมาหลาย
อ่า
จำได้
ย่างลงมาหลังเวทีไห้ลงมา
ไป เดี๋ยวรอแค่พ่อส่งสัญญาณแล้ววันไหนที่มาทำงานเดี๋ยว
เดี๋ยว
อ่านท่องเพลงไว้หลาย ท่องเพลงให้ได้ให้ร้องเพลงได้หลายที่สุด
นะครับ
ฟังเดี๋ยวพ่อพาฟัง ฟังด้วยกันฟังด้วยกัน
ไปครับผมวันนี้
ไปครับเตรียมตัวขึ้น ห้านไปในห้อน
ตายทุกคนตายเนื้อ
เอาในมอนไหมบัตรเนี่ย
นะครับ
อมอดโอเคครับ
นี่ครับ
ผู้ใดเป็นลูกไป
นั่นแหละ
บ้านเกียรติ
นี่อันเม็ดเขาตัวนี้เอาลูกกินเขาไม่อิ่มมันก็ติดเป้าว่าเนี่ย ว่าถ้ากินทั้งร่องแล้วมันสินะเม็ดเขาสองเม็ดแซ่บเสียวไป
ทั้งกินทั้งร้องมีผู้เดียวทั้งกินทั้งเว้าไม่อีสามหมู่บ้านน่ะ
ไป
อีสาม
เดี๋
อ่า
ยวว่า ฉันก็เลยเอาสิลองดีว่าอันไม่อันนี้พยายามผ่านคนเลยได้เอาลองก็ลองอยู่พี่
นะครับไปเข้าไปเต้น
ตื่นเต้นครับ
มาไปเต้น
ไปข้าจะเลี้ยงหมูเลยหลงเนื้อหลงที่ โอ้มันหลงจังหวะ
<laughs> ลงเนื้อเลย
หลงเนื้อ
<laughs> ย่างไห้ลงมาปะเนี่ยว่าอยู่ขวางเห็ดพอดี
ไม่ให้ดัง
เรียนผิดพลาดมาหลายเทื่อแล้วนะ
เว้ยแก่ตัวตัว
อย่างน้อยคือบ้านเจ้าของ
เออ
บ้านเจ้าของ
วันนี้จำไว้อย่าข้าจะเลี้ยงหมูหลาย
<laughs> มันเป็นอาชีพเสริมของเขา เฮ้ยเนาะ
จังมากเกินไปจนแบบว่าลางเทื่อลืมเพลงเก่าไป
อันนี้มันเป็นประสบการณ์
อืม
ให้แก้ไข สู้ต่อไปอย่าท้อ
อ่า
มันเป็นว่า ลึกลักลึกลักแล้ว หลงมามันไม่ได้ เขาหลงแล้วก็สู่ใจแล้ว
อืม
ไป
ครับ ไป เอ้า ไปเต้นกันครับ
พ่อสวัสดีครับ เต้นแห้งพ่อ
<laughs>
ก็ ด้วยที่ว่าเจ้าของจริงจังหลายแกะเพลง หลายคนจนว่า เนี่ย เนี่ยพ่อบ้านเจ้าของนะ มันเลยประมาณ
เอาให้ครับ
เลยประมาณ เอาให้มันมั่นใจครับเนี่ยมันมั่นใจ
บ่ งานแรกกัน งานแรกกันร้องสองเพลง <laughs> งานแรกกันเกินเพลงหนึ่งร้องอีกเพลงหนึ่ง
ลืมเนี่ยสองเดือน
สามใจมันหวานนะลูก
เออ เดี๋ยวก็นั่นดอก
มันรู้ว่ามันจะท้อง
ไม่ได้เร็วนะ บ่ได้ว่าเร็ว แต่ว่าซ่าๆ แหละ แต่ว่ามันเป็นคำพูดไว้ ละหนุ่มยโสเด้อมองเศร้าเหงาลาบ่เว้นทาง สาวพันเลี้ยงไปเคียงสู่เววา
ไปยัง
ละเบิ่งน้ำตาน้องแก้ม
ละเบิ่งน้ำตาน้องแก้ม
แนมดูเดือนเอ้ยเป็นสีลา
แนมดูเดือนเอ้ยเป็นสีลา
ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องฟลุ๊ค พงศธร OFFlCAL ด้วยแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผม